นะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับคือครูประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือครูจะมาประกอบเครื่องยนต์ฝั่งขวาหรือฝั่งคลัตช์ นะเดี๋ยวตรงนี้คือครูขออนุญาตอธิบายเนี่ยตอนนี้คือครูสอนเนี่ยมันเป็นช่วงบ่ายแดดมันมานะครับตรงนี้มันอาจจะมืดหรือสว่างเป็นบางช่วงต้องขออภัยนะครับ ให้เข้าใจด้วยว่าเราไม่ได้มีสถานที่ถ่ายทำแบบ ในสตูดิโออะไรนะครับคือเราถ่ายกันที่หน้างานจริงๆเลย นะท่านผู้ชมดูแบบสบายๆส่วนครูกับพี่ปุ้ยเนี่ยร้อนนะครับนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำการประกอบนะชุดฝั่งขวาโดยครูจะเริ่มประกอบจากกลไกการเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะครับ นะครูก็จะทำการใส่ อ่าซีลแกนเกียร์นี่คือครูใส่ไปแล้วนะครับนะ มันจะมีกลไกอยู่อย่างนี้นะครับนี่กลไก นี่นะโดยเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับที่กลไกตัวนี้นะครับอันนี้คือมันสามารถหลุดออกมาได้ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่หลุดมาได้อย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีบูทหรือแหวนรองตัวนี้หนึ่งตัว เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีแหวนรอง แล้วก็เป็นลูกปืนแล้วก็เป็นแหวนรอง ทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ยคือจะถูกสวมเข้าไปที่ตรงรูแกนเกียร์ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวครูให้ดูอีกทีนึงนะนี่นะครับถ้าแกะออกมามันหลายชิ้นนะครับ อันนี้คือแหวน อันนี้คือลูกปืน อันนี้คือแหวน อันนี้เป็นชุดเดียวกันอันนี้เป็นแหวนหรือเป็นบูทแล้วแต่เราจะเรียกหรือปลอกรองแล้วแต่ ชุดนี้จะติดมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่เป็นขาเขี่ยเป็นก้ามปู แล้วในขาเขี่ยหรือในก้ามปูเนี่ยจะมีบูทตัวนี้อีกหนึ่งตัว นำชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับใส่เข้าไปที่แกนเกียร์ ทีนี้ก่อนจะใส่ก็เหมือนเดิมครับมันมีจุดที่มันเป็นลูกปืนอยู่ อ่ามันมีจุดที่มันเป็นลูกปืนนะครับครูจะทำการชะโลมน้ำมันเครื่องใหม่นะครับที่ลูกปืน อ่าที่ตรงด้านหลัง อ่า เสร็จแล้วครูจะใส่ชุดนี้เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นะโดยให้ชุดนี้นะครับ ตรงกลางสปริงเนี่ยนะครับมันจะอยู่กับเดือยล็อกตัวนี้ ครูใส่เข้าไป จากนั้นครูจะดันตัวนี้เข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ดันเข้าไป อ่าค่อยๆหมุนดันเข้าไปนะครับถ้าดันพรวดเลยนะฮะเดี๋ยวซีลแกนเกียร์ขาด อ่าเนี่ยนะจะอยู่อย่างนี้ครับ ชัดเจนนะกลไกเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นครูจะใส่นะครับหมุดหรือเสาสลักตัวเนี้ยที่ไอ้ก้ามปูขาเขี่ยเกียร์เขาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเนี่ยไปดึงเพื่อเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจำนวนสี่ตัว อ่าครูใส่นะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อันนี้มันสั้นยาวเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับหลับหูหลับตาใส่ก็ถูกหมดอยู่แล้วนะครับ ตัวที่สี่ พอครูใส่ไปครบสี่ตัวแล้วครูปล่อยขาเขี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ก้ามปูตัวเนี้ยมันก็จะมาดึงสลักพวกเนี้ยให้เปลี่ยนเกียร์ก็แก๊กก็แก๊กนี่นะสปริงตัวนี้ นะครับนี่กลไกตัวนี้อ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะลองขันดูว่า ตัวเนี้ย นะครับ เราได้ถอดไว้หรือเปล่าเหมือนเป็นการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับอ่าครูก็เช็ค อ่า อันนี้ไม่ได้ถอดแน่นนะครับ อ่าโทษทีนะครูใส่ เลยไปโทษที เดี๋ยวตัวนี้ต้องดึงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ พอใส่หมุดหรือสลักเข้าไปได้สี่ตัวเสร็จนะครับครูจะใส่แผ่นนะครับที่มันเป็นนี่นะครับแผ่นอย่างนี้นะครับเข้าไปนี่ อ่าใส่ อ่านะครับเขาก็จะเข้าไปนะครับอยู่นะครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะตกใจนะครับมันหายไปไหนรูนึงคือมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ครูจะใส่ตัวนี้นะครับ สักครู่นะครับ ครูจะใส่ตัวที่เป็นดาวเกียร์เนี่ยนะครับนี่ดาวเกียร์นะครับอ่า อ่ารับชมกันต่อนะครับครูก็ใส่ตัวที่มันเป็นดาวเข้าไปนะครับแล้วสังเกตว่าไอ้ตัวดาวเนี่ยมันก็จะโดนไอ้ขาหรือกระเดื่องตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกตำแหน่งเกียร์ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยนะครับกำลังงานจากเท้าเราผ่านแกนเกียร์ แกนเกียร์จะมาที่ขาตัวนี้ แล้วขาตัวเนี้ยจะมีไอ้ก้ามปูดึงก่อนหน้านี้ที่ครูอธิบายไป ไอ้ก้ามปูตัวเนี้ยก็จะไปดึงหมุด เดินหน้าถอยหลังเปลี่ยนเกียร์ ทีนี้พอเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะโดนในกระเดื่องตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยนะครับมาล็อกตำแหน่งเกียร์เอาไว้โดยมีสปริงตัวเนี้ยเป็นตัวดึงเอาไว้นะครับ พอเราใส่ไปแล้วนะครับมันเข้าตรงครบนะครับรูตรงครูก็จะใส่น็อตยึดกับแหวนตัวนี้ อ่า ถ้าเราสังเกตนะครับแหวนตัวเนี้ย มันจะไปทับไอ้หมุดสี่ตัวหรือสลักสี่ตัวไว้นิดนึง ในกรณีที่ท่านถอดออกมาแล้วท่านทำแหวนหาย แล้วท่านก็ไปหาแหวนตัวใหม่มาใส่ ถ้าแหวนตัวนั้นมันใหญ่กว่าของเดิมจะเจอปัญหาก็คือไอ้ตัวกระเดื่องขาตัวเนี้ย มันจะลงไม่เต็มร่องของดาวเกียร์ อาจจะทำให้เกียร์หลุดได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแหวนตัวเนี้ยมันเล็กไป แหวนตัวเนี้ยมันจะไปปิดหัวหมุดหรือหัวสลักไม่ได้ เวลาใช้งานไปไอ้หมุดหรือสลักตัวนี้มันอาจจะทำไมครับ หลุดออกมาได้เพราะนั่นคือแหวนพวกนี้มันมีสเปคของมันอยู่ถ้า ท่านทำงานด้วยความรอบคอบ แหวนพวกนี้มันไม่น่าจะหายนะครับ นะใช้คำว่าไม่น่าจะหาย จากนั้นให้ขันน็อตยึดให้แน่น อ่าเดี๋ยวครูขันแน่นไปก่อนนะครับแน่นไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเทสดูว่าเกียร์เนี่ย มันเปลี่ยนได้ครบไหมอ่านะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหาตำแหน่งเกียร์ว่างก่อน อ่าอันนี้ไม่ว่าง เดี๋ยวเวลาเราเข้าเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่ถูกดึงไปอย่างนี้นะนี่เกียร์หนึ่ง นี่นะกลไกนี้นะขานี้จะถูกดันไปข้างหน้าเครื่องนะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเชนเกียร์กลับมันจะมาข้างหลังครูก็จะขออนุญาตหมุนตัวเนี้ย ตามเข็มนาฬิกาคืนกลับให้สุด อ่าอันนี้คิดว่าน่าจะสุดแล้วนะครับน่าจะสุดแล้ว พอสุดแล้วนะครับมันก็จะเป็นได้แค่สองเกียร์คือถ้าไม่เกียร์ว่างก็เกียร์สี่ ครูก็จะพิสูจน์ต่อเดี๋ยวครูจะหมุนที่เพลา ตัวนี้นะครับแล้วครูจับสเตอร์ท่านไม่เห็นสเตอร์นะอันนี้ท่านก็ต้องเชื่อใจครูนะครับ อันเนี้ยสเตอร์ไม่หมุนนะ สันนิษฐานก่อนเป็นเกียร์ว่าง นะครับ เชนเกียร์มาทางนี้นะเพราะนั้นเข้าเกียร์ไปทางนี้นะครับครูจะหมุนดาวเนี่ย ทวนเข็มนาฬิกาแก๊กแรกต้องเป็นเกียร์หนึ่ง ดูนะครับ อ่าถ้ามันไม่ได้ก็ต้องช่วยหมุนเพลาหน่อยนะครับ อ่านี่แก๊กแรกนะเกียร์หนึ่งครูก็จะไปจับฝั่ง ฝั่งสเตอร์หมุน ครูล็อกสเตอร์ไม่อยู่นะเกียร์หนึ่ง เกียร์สองไปทางเดิมนะครับเดี๋ยวตัว roller จะมาล็อกตรงนี้นะครับ อ่ามันเข้าไม่สุดช่วยหมุนให้มันหน่อยนึง อ่าลงแล้วนะครับ เกียร์สองนะครูจะหมุนครูจับสเตอร์ไม่อยู่นะสเตอร์หมุนตามเพลาตัวนี้นะครับ พอเกียร์สาม ตามทิศทางเดิมนะครับ เดี๋ยวไอ้ roller ตัวเนี้ยจะมาอยู่ตรงนี้นะ อ่ะเกียร์สามดันเข้าง่ายเลย ครูก็หมุนเพลานี้ทีเนี้ยเพลาเนี่ยเกียร์หนึ่งมันจะหมุนเบามากเลยพอเกียร์สองมันจะหนักมือขึ้นไปอีก นะเกียร์สามมันยิ่งหมุนหนักมือนะครับแล้วเวลาเราหมุนเนี่ยสเตอร์จะหมุนเร็วขึ้น เกียร์สี่ เดี๋ยว roller ตัวเนี้ยจะมาล็อกที่ตำแหน่งนี้นะ อ่าได้ง่ายๆเกียร์สี่ เนี่ย เพลาตัวเนี้ยจะหมุนแล้วหนักขึ้นแต่มือหนึ่งที่ครูจับสเตอร์เนี่ยพอหมุนเพลาเนี่ยสเตอร์จะหมุนเร็วขึ้น ทีนี้มันมีแค่สี่เกียร์นะครับสมมุตินะเราไม่รู้เราขับเพลินเราก็ตบคันเกียร์ คุณคิดว่าไอ้ roller ตัวเนี้ยมันจะมาที่ร่องนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกใช่ไหมครับลองคิดดูนะนี่อะไรนะครับ สี่สามสองหนึ่งว่างมันก็ครบตำแหน่งอะครับ มันจะมีไอ้ไอ้ร่องดาวเกียร์งอกขึ้นมาได้ยังไงนะมันไม่ใช่ถั่วงอกนะครับเนี่ย เกียร์สี่นะทีนี้คือครูจะ change เกียร์กลับ เวลาเรา change เกียร์กลับคือมาทางนี้นะนี่ ก้ามปูจะถูกดึงมาทางนี้ เพราะฉะนั้นกระปุกเกียร์ถ้าครูหมุนคือจะหมุนตามเข็มนาฬิกาสี่นะครับ เดี๋ยว roller ตัวเนี้ยจะมาล็อกที่ตรงร่องนี้นะ อ่ามันไปไม่ได้เพราะว่าฟันเฟืองมันชนกันอยู่ช่วยหมุนมันหน่อย อ่าหลุดแล้วนะเกียร์สาม เกียร์สอง อ่าเกียร์สองได้ง่าย เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งง่ายเกียร์ว่าง อ่า ท่านไม่เห็นหรอกนะครับนี่ครูหมุนนะ หมุนคล่องเลยเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนสเตอร์ไม่หมุนเพราะนั้นคือครูตรวจสอบแล้วนะครับ เกียร์เข้าได้ครบสี่เกียร์เข้าได้ง่ายได้ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้คือครูขันแน่นไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวครูทวนอีกทีนึงนะอ้าว อ่ะแน่นละคงไม่ต้องถึงขนาดใช้น้ำยาล็อกเกลียวอะไรนะครับ จากนั้นครูจะใส่ลูกปืนกดคลัตช์หรือช่างเขาเรียกลูกปืนสามตา ให้ท่านสังเกตว่า ด้านเนี้ย มันจะเว้าลงไป ส่วนด้านเนี้ยตรงขอบมันจะนูนขึ้นมา แล้วให้ท่านเอาตัวขาตัวเนี้ยมาเทียบ ด้านในตรงเนี้ยมันจะเป็นแอ่ง เพราะฉะนั้นเวลาประกอบกับท่านจะต้องเอาด้านที่เว้าเข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าประเภทที่ว่าอันนี้พูดแบบกันเองไม่สุภาพนะคือกูจับได้กูรู้แล้วล่ะว่าเนี่ยลูกปืนมันอยู่ตรงเนี้ยกูก็จะทำไมครับจับใส่จับใส่ เพื่อโชว์ให้คนอื่นก็รู้ว่ากูเนี่ยเทพหยิบมาปุ๊บกูจับใส่ได้เลย เสร็จแล้วมันผิดด้านมันจะมีปัญหาเรื่องระยะฟรี ควรจะดูก่อน นะครับนั้นด้านที่ถูกต้องเอาด้านที่มันเป็นแอ่งตรงนี้เข้าไปอ่ะครูก็ใส่ เวลาใส่ท่านก็ดูด้วยนะว่าไอ้สามลูกปืนเนี่ยมันเป็นจุดละร้อยยี่สิบหรือเปล่า นี่ใส่อยู่ลักษณะอย่างนี้นี่ อย่างนี้คือถูกต้อง พอใส่ลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนสามตาได้เสร็จคือครูจะใส่กลไกตัวนี้ ก็ใส่ให้ร่องผ่าเนี่ย มันเข้าไปกับสลักตัวนี้เนี่ยมันจะล็อกตำแหน่งของมันเองเลยครับเนี่ยเป๊ะ เวลาเรากดคันเกียร์กลไกตัวเนี้ยมันจะทำให้ตัวเนี้ยดันออกอย่างนี้นี่อย่างนี้เนี่ย ดันออกพอตัวนี้ดันออกเดี๋ยวมันจะมีกลไกเนี่ยไปกดคลัตช์ชุดที่สองให้คลัตช์ชุดที่สองเนี่ยที่มันจับกันอยู่เนี่ยจาก ชัดเจนนะตรงนี้ พอตรงนี้ครูประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็จะใส่ แหวนรอง ที่เพลาคลัตช์ใส่ไปก่อนใส่ นะฮะถ้าสอนบอกละเอียดให้ขนาดนี้แล้วไปรื้อมาแล้วยังประกอบไม่ได้ใส่ไม่ถูกครูก็ จนปัญญาเหมือนกัน ใส่ จากนั้นครูจะใส่ตัวนี้นะครับเฟืองขับขั้นที่หนึ่งเฟืองทดขั้นที่หนึ่ง ใส่บูส ทีนี้เวลาใส่บูชถ้ามาเรียนกับครูเนี่ยก็ดูก่อนว่าบูชมีรูน้ำมันไหมมี ถ้าบูชมีรูน้ำมันคุณก็ควรจะไปดูว่าที่เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย มันมีรูน้ำมันด้วยไหม ถ้ามีควรจะจัดให้รูน้ำมันเนี่ยมันตรง ทีนี้ครูก็ดูแล้วเนี่ยมีรูน้ำมันเพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันวิ่งเข้ามาเลี้ยงบูสต์ แต่มันไม่ได้วิ่งเข้าไปเลี้ยงปลายก้านสูบด้านใหญ่เหมือนสี่จังหวะนะ เพราะนี่มันคือเครื่องยนต์สองจังหวะ มันมาเลี้ยงแค่บูสต์ตัวนี้นะครับ ครูก็แค่จัดให้มันตรง ตรงขนาดที่ว่าต้องทำไมครับ เอาเข็มหมุดมาล็อกไม่ต้องขนาดนั้น เอาแค่รู้หลักการนี่ให้ตรงไว้ก่อนนะครับ พอตัวนี้ใส่ตรงเสร็จปั๊บอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ตัวนี้ไปเลย เฟืองขับขั้นที่หนึ่งก็ใส่ไป อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ก็เป็นนั้นว่าการประกอบชุดกลไกเกียร์เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะเพราะเคยเห็นหลายท่านในในกลุ่มช่างซ่อมเนี่ยมาถามว่าใส่มาแล้วมันใส่ยังไงมันอยู่ยังไงที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยแม้กระทั่งไอ้ลูกปืนเนี่ยลูกปืนสามตาเนี่ยนะเวลาครูจะจับใส่คือครูต้องเอาชิ้นงานมาเทียบแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ครูเนี่ยไปรื้อรถคันเนี้ยแล้วรถคันเนี้ยยังไม่เคยโดนรื้อมาก่อนคือครูจะเก็บข้อมูลไว้เลยว่าไอ้ที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะใส่ยังไงหรือเขาประกอบมายังไงนะครับอ่าก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปถอดล้างชุดคลัตช์ พี อี ซี เอส นะครับก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ